มันกลับมาอีกครั้งเพราะกับความสยองและความน่ากลัวที่เพิ่มขึ้นไป2เท่า สวัสดีครับ นี่คือรายการ X Gamer และคลิปที่ทุกท่านกำลังรับชมคือรีวิวตามคำขอ กับหนังเรื่อง Five Nights at Freddy's ภาค 2 กันนะผมก็นี่ก็เป็นคลิปที่ถูก request โดยคุณเทียนนะผม ตั้งแต่ตอนที่ไปไลฟ์ Roblox Five Nights at Freddy's กันแล้วนะผม
คุณต้นไม้จะไปดูเฟรดดี้ภาค2ไหมคุณ
ดูครับ
หนังอะ แย่ ดูแล้วมารีวิวกันนะ
โอเคครับ
หาตับก่อน
ก็หนังเรื่องนี้ก็จะเน้น animatronic หลายตัวเลยนะผม ก็ มีการพูดถึงพวกตัวเก่าอย่าง ไอ้พวกในภาคหนึ่งนะผมพวก บอนนี่เฟรดดี้ชิก้าแล้วก็ฟ็อกซี่นะผม แต่ก็มีการพูดถึงเล็กๆเพียงแค่นั้นผมว่าหลังจากที่พวกเฟรดดี้จากการ Purple Guy แล้วพวกนั้นหายไปไหนนะผม ส่วน เราก็ได้เห็นการเปิดตัวของ Toy Animatronic ที่แสนจะน่ากลัวนะผมและพร้อมกับ ไอเด็กเปรตที่ <laughs> ใครหลายคนรอคอยที่อยากดูบทของมันนะผมว่ามันจะน่าหมั่นไส้แค่ไหน และ <laughs> เสียงหัวเราะที่แสนจะน่าต่อยของมันนะผม และภาคนี้เราก็ยังได้เห็น Spring Bonnie ด้วยนะผม แต่จะมาในรูปแบบ flashback ก็เราจะได้เห็นการไล่ล่าของ Spring Bonnie แต่ว่า มันจะไม่ใช่ในปี 1987 นะผมในช่วงที่มันฆ่าเด็ก 5 คน อันนี้จะเป็นก่อนหน้านั้นอีกนะผม ช่วงตอนมันเริ่มเล่นงานเด็กแรกๆเลย แต่ไม่ขอบอกนะผมว่าเป็นปีไหน เอาเป็นว่า ก่อนภาค 4 ประมาณนั้นแหละ <laughs> ก่อนเหตุการณ์ภาค 4 อ่ะ แล้วมันก็ยังมีบทโผล่มาอีกนะผมก็คือโผล่มาเป็นภาพหลอนๆหลอกวาเนซ่าให้มันแบบ จิตหลอนไปทั่วนะ ก็วาเนซ่า ในบทในเรื่องนี้ก็จะออกหลอนๆหน่อยนะผมก็คือแบบ <laughs> เจ๊แกเขายังกลัวพ่อของตัวเองนะผมอยากฝันร้ายถึง พ่อตัวเอง และในหนังเรื่องนี้เราก็ได้เห็นฉาก Easter egg เล็กๆของร่างสมบูรณ์ของแมงโก้นะผมแล้วก็จะมีฉากที่ตัวละครเขาแอบแซวกันว่าทำไมแมงโก้มันถึงได้เละขนาดนี้นะผม ส่วนบทบาทของ Toy Animatronic ภาคนี้จะมีตัวละคร2ตัวเท่านั้นที่มีบทเด่นมากๆเลยนะผม บทของ Toy Chica นี้ถือว่าเป็นบทเด่นเป็นอันดับที่2ของ เรื่องนี้เลยนะผม บทที่เด่นที่สุดในอันดับที่1ก็คือ ตัวพับเพชรนั่นเองนะผม ซึ่งก็มีฉากที่ให้เราได้เห็นฉาก Music Box ด้วยนะผม ก็คือถ้ามันหยุดพับเพชรก็จะออกมา jump scare ใส่และ <laughs> ฉากหลอนๆของพับเพชรนี้คือประมาณเหมือนผีจูออนอะไรประมาณนั้นน่ะ และที่ลืมไม่ได้ก็คือพวกบทบาทของ พวก Withered Animatronic นะผม ซึ่ง ถือว่ามันก็โผล่มาสั้นอยู่นะ ถ้าเทียบกับพวก Toy Animatronic แต่ก็ พอโผล่มาแล้วก็คือ สร้างความระทึกขวัญได้อย่างดีเลยนะผม คือมันจะเหมือนในเกมเป๊ะๆเลย แล้วก็มีการใช้ หน้ากากกับพวกหุ่นกันด้วยนะผม ซึ่งตัวละครไม้ของเราพระเอกของเราก็ <laughs> ตอนเห็นหน้ากากก็บอกว่า เฮ้ย ใช่เลยใช้หน้ากาก หนีพวกแบบว่าเอาตัวรอดจากพวกมันได้เลย <laughs> แถมมีการแซวถึงสำนักงานในภาค2ด้วยนะผมว่า ใครมันออกแบบสำนักงานไม่มีประตูเนี่ย <laughs> แล้วเราจะได้เห็นฉากในตำนาน ฉากที่พวกหุ่น animatronic ทำท่าเหมือนในเกมเป๊ะๆนะผมตอนที่พวกมันจะมา jump scare ใส่เราเราก็ใส่หน้ากากใส่มันจะเหมือนในเกมเป๊ะๆเลย แต่ก็พอถึงฉากฟ็อกซี่ก็ตามนั้นแหละก็คือใส่หน้ากากใส่ฟ็อกซี่แล้ว <laughs> มันไม่ได้ผล ตัวพระเอกเราก็บอกเอาเว้ยทำไมนี่ไม่ได้ผลเนี่ย ซึ่งพวกทอยพวก Withered animatronic จะไม่มีฉาก jump scare ใดๆ แต่มันจะมีฉากลุ้นระทึกแทนคือ ตอนที่มันจะเข้ามาใกล้เราเรื่อยๆ หรือไฟแบบกระพริบแล้วโผล่มาอีกทีคือ มันอยู่ข้างๆเราแล้วต้องใส่หน้ากากให้ทันประมาณนี้ และที่พูดไม่ได้เลยก็คือ การปรากฏตัวของพวก Shadow นะผม ซึ่งผมไม่บอกนะว่าเป็น Shadow คนไหนโผล่มา เพราะว่ามันโผล่มาสั้นๆมากเลยตอนที่พระเอกอยู่ในห้องสำนักงานในภาค2นะผม พอถึงฉากที่อยู่ในห้องสำนักงานแล้วก็ลองดูตรงมุมห้องอ่ะ มันจะเห็นอยู่ เห็นแป๊บหนึ่ง และในหนังภาคนี้ก็ยังมียูทูบเบอร์ที่ยังไปโผล่ในหนังด้วยนะผมยูทูบเบอร์ที่เขาเป็นแฟนเดนตายของ Five Nights at Freddy's แต่ว่าภาคนี้เขาจะโผล่มาแค่คนเดียวนะผม ซึ่ง ไม่บอกนะผมว่าเป็นคนไหน แต่บอกได้แค่ว่าอยู่ในรูปนี้นี่แหละ และในหนังภาคนี้จะมี Easter egg จากแฟนเกม Five Nights at Freddy's Candy จาก Five Nights at Candy นะผม มาเป็นมินิเกมให้ เราเห็นกันนะผมส่วนภาคนี้จะมีตัวละครจากภาค Sister Location โผล่มาด้วยนะผม แต่จะมาในรูปแบบฝันร้ายนะ ซึ่งให้ไปดูกันเองนะผมว่าเป็นตัวไหน ไม่บอกว่าตัวไหนโผล่มามั่ง ส่วนภาคนี้เขาจะเอาตัวละครจากเกมมาเข้าในหนังกันด้วยนะผมประมาณ 3 คนก็คือ ชาร์ลอตเอมิลี่ ที่โผล่ในภาค 6 ส่วนอีกคนก็คือพ่อของชาร์ลอตนั่นก็คือเฮนรี่นะผม ซึ่งบทของเขาในภาคนี้ เรียกได้ว่าแค่มาบอกชื่อให้เราว้าวเฉยๆ เพราะเขาจะไม่ได้บอกว่าเขามีบทบาทอะไร ตัวตนของเขานั้นเป็นใคร ซึ่งในหนังก็ไม่ได้เน้นตรงนี้เท่าไหร่ มาบอกอีกทีก็ท้ายนู่นเลย คือ ถ้าเราอะ ไม่ได้ไปดู end credit อะ เราก็ไม่รู้นะผม เว้นเสียแต่ว่า จะเป็นแค่คนที่เป็นแฟนเดนตายเท่านั้นที่จะ get แหละ พวกที่อ่านนิยายมาหรือว่าพวกตาม อ่าน lore ในเกมของภาค 6 ประมาณนี้ และอีกคนก็คือ ยามในภาค 3 หรือในภาค Sister Location ไม่ขอบอกว่าเป็นใคร บางคนอาจจะรู้ บางคนอาจจะไม่รู้ เราไปหาคำตอบกันเองในหนังนะผม ส่วนฉากไคลแม็กซ์ของเรื่องนี้ มันจะออกประมาณแนวเหมือน Avenger Infinity War ที่ฉากกัปตันโผล่มาช่วยวิชั่นนะผม <laughs> ไม่ขอบอกว่าเป็นใครโผล่มายังไงหรืออะไรกันแน่ที่โผล่มา แต่เอาเป็นว่า สิ่งนั้นหรือเขาคนนั้นโผล่มาแล้ว มันเหมือน <laughs> ฉาก Avenger ใน Infinity War เลย ขอให้คุณเทียนลองไปดูด้วยตาตัวเองนะผมแล้วก็จะ <laughs> โผล่มาเป็นหนังมาเวลเลย ส่วน End Credit เรื่องนี้มี 2 ฉากนะผม ฉากแรกเป็นฉากในร้าน Freddy Fazbear ภาคหนึ่ง มันจะมีพวก อย่าเอาของ Five Nights at Freddy's มาขาย และแอบบุกเข้าไป แล้วไปเจอหุ่นอะไรสักอย่าง ซึ่ง ก็น่าจะรู้นะผมว่าคือหุ่นอะไร แต่ว่าหนังพยายามกักเอาไว้ไม่ให้เห็น มันจะมองไม่ชัดประมาณนี้เลย คือ มันจะฉายตรงหน้าคนอะแบบว่าเฮ้ยอะไรเนี่ย มันมีหุ่นเป็นๆเว้ยน่าจะเอาขายได้ราคาดี แล้วก็เอาผ้าคลุม แล้วก็กล้องแพนไป แล้วก็จะมองเห็นไม่ชัดนะผม แต่รู้เลยว่ามันคือใคร หูกระต่ายนี่ มีอยู่คนเดียวเลย และ end credit อันที่ 2 ก็จะเป็นภาพดำๆนะผม แต่จะมีเสียงของเฮนรี่มา แล้วเขาอัดเทป แล้วก็แนะนำตัวให้พระเอกฟังนะผม ว่าตัวเขานั้นเป็นใครกันแน่ แล้วมีบทบาทอะไรกันแน่ แล้วเกี่ยวข้องอะไรกับวิลเลียมอัปตันกันแน่นะผม คือถ้าเราไม่รอดูจนถึง end credit อะ แล้วก็ไม่รู้เลยนะผมว่าลุงแกเขาเป็นใคร เพราะว่าในหนังอะ ลุงแกไม่ได้มีการอธิบายอะไรตัวเองเลยนะผม คือบทพี่แกน้อยมากมาแค่บอกชื่อตัวเองเฉยๆ ส่วนความสนุกของภาคนี้ เขาจะเน้นโชว์หุ่นมากเลยนะผม คือ มีกระตักหลายตัวโชว์ให้เห็นกันจะๆไปเลย แบบว่าดูให้แบบ ฟินกันไปเลยนะผมว่าพวกหุ่น animatronic นี้ มันเจ๋งแค่ไหนนะผมในหนัง แล้วเราก็จะได้เห็น ฉากสยดสยอง ฉากน่ากลัว แต่ว่าก็ไม่เน้นฉาก ฆ่าอะไรกันมากนะผมเหมือนภาคหนึ่งที่เห็นเลือดอะไรกันมาเนี้ย แต่ว่าภาคนี้ก็ไม่มีเห็นอะไรมากนะผมแค่แบบว่า เหมือนเขาตัดออกเลยอะเพราะว่าเหมือนเขาจะเน้นฉาก horror มากกว่า ฉากสยองแบบสยองเลือดแบบเลือดสาดประมาณเนี้ย แล้วก็จะมีการเล่นปมกับการที่ พวก Toy Animatronic ขยับได้ยังไงใน ตอนคืนประมาณนี้ด้วยนะผม ตอนแรกหนังก็พยายามจะเกริ่นว่าไอ้พวกวิญญาณจากหุ่นภาคหนึ่งอะ มาสิง หุ่นภาคใหม่อะไรประมาณนี้ แต่ว่าก็จะมีการหักมุมอะไรด้วยนะผม แล้วก็เพลงตอนจบของ Five Nights at Freddy's ภาค 2 ก็เป็นเพลง It's Been So Long นะผม ผมก็ นั่งฟังในโรงจน จบเลยนะผม แต่ว่า มันไม่เหมือนภาคหนึ่งที่ภาคหนึ่งมาเล่นเพลง Five Nights at Freddy's ภาคหนึ่งจนจบเลย แต่ว่าภาค 2 มาเล่น It's Been So Long แค่ครึ่งท่อนนะผม แล้วมันก็ตัดไป end credit เลย แล้วก็มันพอจบ end credit มันก็เปลี่ยนเพลงเลย มันไม่ต่อเพลง It's Been So Long ให้จบ อันนี้น่าเสียดายมากเลย ก็เลยอยากทำให้รู้เลยว่าภาค 3 เขาจะใช้เพลงอะไรต่อ ก็น่าจะใช้เพลง Die in a Fire หรือไม่ก็เขาอาจจะใช้เพลงของค่ายอื่นก็ได้ที่ เขาแต่งเพลงเกี่ยวกับ Five Nights at Freddy's ภาค 3 เอาจริงๆอยาก Five Nights at Freddy's ภาค 3 อยากให้เขาเพลงตอนจบอยากให้เขาใช้เพลงแรปของ GT Music นะ อันนั้นอะแรปมันดี และผมเชื่อว่าในหนังมันน่าจะมี Easter egg ที่ผมพลาดไปแน่ๆ เพราะผมรู้สึกว่ามันมีบางส่วนที่รู้สึกแปลกๆ เหมือนว่ามีบางสิ่งที่ไม่ควรจะมีอยู่ในภาคนั้น แต่ก็โผล่มาให้เราแบบ เห็นเป็น Easter egg เล็กๆ ก็ถ้าคุณเทียเห็นก็สามารถมาบอกกันได้นะผมว่าคุณเทียเห็นอะไรใหม่ๆมั่ง ก็ผมไม่รู้จะรีวิวอะไรต่อแล้ว <laughs> เอาเป็นว่าผมให้ความสนุกของหนังเรื่องนี้ 10 เต็ม 10 เลยนะผม เพราะว่ามีเพลง It's Been So Long ด้วย <laughs> ส่วนคุณเทียให้คะแนนเท่าไหร่ก็อย่าลืมไปหาโอกาสดูกันนะผม โอเคนะผมก็ถ้าทุกท่านชอบรีวิวในวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ X Gamer นะผม ถ้าทุกท่านช่วยสนับสนุน สามารถสนับสนุนได้ผ่านการกดไลค์กดแชร์กดเมนต์กันเยอะเพื่อเพิ่มยอด engagement คนอื่นช่องผมกันเยอะนะผม หรือถ้าใครอยากช่วยผมซื้อคอม สามารถ donate ได้ผ่าน Super Thanks หรือพร้อมเพย์ในท้ายคลิปวิดีโอนะผม โอเค ไว้เจอกันในคลิปหน้านะผมว่าจะเป็นคลิปอะไรอีกนะผม บ๊ายบาย